ก้อยขมๆเลยละมื้อนี้ค่ะ ผู้ใดบ่กินกะเฮ็ดสุกก่อนนะจ้า <laughs> มาค่ะกินกันโลดค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะรอบดึก <laughs> มื้อนี้ ก้อยดึกเด้อค่ะก้อยดึกมื้อนี้อยากเนาะก็เลยไปซื้อมาก้อยดึกสบายว่าซั่นน่ะ มากินกันเลย คือเก่าล่ะค่ะผู้ใดบ่กินก็ เบิ่งได้อยู่ ผู้บ่มักเบิ่งก็เชิญไปรอที่สถานีรถไฟท่าหนูก่อนเด้อ <laughs> หนูอยากเดะ เออ ไปสู่อันนั้นกันเถาะแต่แต่ก็ส่วนมากก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆดอกค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ หอม ผักนี่ ลืมเอาพริกดิบมากระซังเถาะ ทานลูกละ นอนหนักหนัดหัวแรง โอ้ปวดหัวว่ามันสิเป็นบ้าเด้อ กินเดึกก็ลงเดึกเด้อค่ะบ่มีเว ไม่มีเวลาที่จะลง แบบบ่มีเวลาว่ากำหนดว่ามื้อนี้หนูสิ ลงสิบโมงเก้าโมงคือช่องอื่นบ่ บ่ได้ใส่เลือดมื้อนี้ คืออยากลงลงโลด สิมาเฉลยเลยเด้อ นางงามโลกพลัดตกน้ำเนาะค่ะเนาะ ทำไมผมถึงไม่เปียกนั้น บ่แม่นพัดเด้อค่ะไม่ใช่พัดพลัดพอ พอลอพลัดนะ พลัด พลัดตกพ่อลออะดอพัดนะแต่ว่าหมายถึงว่าคำว่าพลัดนี่หมายถึงว่า หมายถึงว่า ถ้าภาษาอีสานก็หมายถึงว่าหลงตกเนาะ อืม หลงตกลงไปนะ มันเป็นพัดพลัด อืม ผมเป็นหยังคือบ่เปียก เฉลยบ่เนี่ย ผมบ่เปียกตัวผมถ่ายอยู่ตะฟังเนาะ ผมอยู่ตะฟังผมก็เลยบ่เปียกโตผมบ่เปียก นางงามโลกก็เลยเปียกหมอดยอด ว่าซั่นเดะ คำถามเป็นตาอัน คำตอบเป็นตาอัน เจ็บปากค่ะ เจ็บปากยังปากแตก ผักเม็ก ลาบปลาเด้อโหกันดีตาย มัดละห้าบาท มันเป็น คิว แอนด์ เอ เนาะ บัดนี้ เพิ่นก็เลยถามหนูต่อว่า ท้อบ่เฮ็ดคลิปน่ะมีท้อบ่ เริ่มต้นจักซับในที่แรก อ่า หนูสิตอบมื้อนี้ล่ะ สิได้รู้ไปนำกันเลยนะคะ ว่า กำเนิดเลยก็คือ สิบสองมกราคมหกสอง ณ เวลาช่วงแรก ขอกินและขอเว้าแหน่เด้อ ถ้าบ่ได้เว้าข้อยใจขาด ข้อยมักเว้า หาขวบ สิบสองมกราคมหกสองเนาะ ที่เฮ็ดคลิป คลิปแรกที่ลงบ่ ไปกินกุ้งเต้น บ่มีแนวสิลง ก็เลยลงลงลงไปก่อน คลิปนั้นประมาณยี่สิบวิหรือเท่าใดนะคะ สิบวินี่ล่ะ อืม เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด สิลงจั่งใดลองลงไปก่อนนะว่าซั้นเดะ ก็เลยลงคลิปที่สองแม่นคลิปเขาบีบน้ำ เขา เขาบีบข้าวปุ้นร้อน ไปซื้อข้าวปุ้นร้อน สิบวิคือเก่าเนี่ยค่ะ ลงก่อนนะว่าซั้น คลิปที่สามแม่นเจ้าของกินมาม่ายามดึก บ่มีฮอดขาตั้งกล้อง บ่มีอิหยัง เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดคลิป บ่เคยศึกษา คือตอนเริ่มทำคลิปที่สามเนี่ยคือศึกษาแล้ว ว่าสิเฮ็ดแล้ว อืม ศึกษาไปเกือบสองเดือน ศึกษาเฮ็ดสิเฮ็ด YouTube นะคะ บ่แม่นว่าหนูตั้งต้นสิเฮ็ดเลยเดะ คือหนูศึกษาก่อน เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น หนูสิเอามาเป็นแนวทางนะ หนูเบิ่งหมด ประเทศใดก็ช่างหนูเบิ่งหมดในการกิน เบิ่ง เบิ่งหมด เบิ่งเอามาปรับใช้เจ้าของนะ อืม ก็เบิ่ง ไปล่ะ อืม ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใด เราสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อจั่งซี้นะ บทสรุปก็คือเฮ็ดแบบที่ตัวเจ้าของอยากเฮ็ดดีกว่าเนาะ ณ ตอนนั้นไม่มีคนติดตามเลย มีอยู่คนนึงไม่รู้ว่าใคร หลายปีแล้วมีอยู่ซับหนึ่งที่เขาติดตามมาอาจเป็นเพราะเราตอนเรายังบ่เฮ็ดคลิป เราใส่รูปโปรไฟล์รูปหน้าเราหั้นนะ อืม เพิ่นก็เลยแบบเออสิมาติดตามเราจั่งซี้นะ สิว่าเราแบบอะไรยังไงจั่งซี้นะ <laughs> เพิ่นก็เลยมาติดตาม โตคลิปซับเดียวหั้นล่ะ มันเฮ็ดให้หนูมีแรงผลักดันบัดนี้ เบิ่งก่อนนะ ขนาดเขายังบ่รู้จักเราเลย เขายังมาติดตามเราแล้ว ซับเดียวล่ะ อืม ล่ะ แรกๆมีคนเบิ่งเท่าใดบ่ ห้า หก เจ็ด แปด แค่นั้น สิบ อืม ขยับไปเป็นสิบ ขยับไปเป็นยี่สิบ ซับมาจั่งใดบัดนี้ที่แรกบ่ ยี่สิบคนเดะ แต่ซับนี่ก็ห้าคนหกคนนะ แรกแรกบ่ขอยอมรับเลยค่ะว่าหนูเข้าไปกด กดมากดกลับอะ แลกซับปั่นซับนะ ยอมรับเลย แรกแรกสามร้อยคลิปแรก สามร้อยซับแรก คือเราไม่มี เราไม่รู้ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดให้มัน มันหลายจั่งซี้นะ จากนั้นหนูคร้าน แต่เป้าหมายของหนูคือตั้งไว้หนึ่งปีเลย คือเรามีเป้าหมายว่าเราสิตั้งไว้หนึ่งปีเนาะ ก็เลยแบบว่าเห็นเราก็เข้าไปกดเขาจั่งซี้นะ ไปคอมเมนต์ อืม หนูมักไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สด ก็เลยรู้จักคน รู้จักหลายขึ้นหลายขึ้น คนที่มาเบิ่งแรกแรกก็มีแต่แบบว่าช่องน้องใหม่นำกันนี่ล่ะค่ะ ก็เบิ่งแปดสิบขยับมาแบบเป็นร้อย แล้วหนูบ่รู้ตัวเลยว่า หนูมาดังในช่วงใดแบบว่า ขอโทษด้วยค่ะที่ใช้คำนี้แบบว่าบ่แม่นว่าดังดอก แบบว่าเขามารู้จักเราหลายในช่วงไหน หนูมาเฮ็ดช่วงหนึ่งบัดเนี้ย บัดนี้มีช่วง อ่า มกรา กุมภา มีนา ต้นเดือนมีนาสิมีช่วงคลิปหนึ่งคลิปหลายคลิปอยู่ที่หนูบ่สำบายบัดนี้ หนูบ่สบายค่ะ ก่อนหน้านี้หนูก็กินข้าวตามปกติกินแบบนี้แหละ ตามปกติคือบ่ได้ว่าไปเร่งเจ้าของว่าเออต้องมีผู้เข้ามาเบิ่งอิหยังซี้นะ หนูคิดว่าหนูสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆคือตั้งเป้าปีหนึ่งอาจจะมีคนมาติดตามเราหลายขึ้น หนูบ่สบาย เป็นไข้หวัดใหญ่ ในค่ำคืนนั่นล่ะค่ะ ไม่รู้มาจากไหนซับฟึบขึ้นมาเป็นพันซับเลยทันที ทันทีทันใดเลย ในคลิปหนูกินก้อยนี่ล่ะ แต่คนก็บ่ได้เบิ่ง สี่พันห้าพันนี่ล่ะ วิว ตอนนั้น อืม บาดนี้พอขึ้นมาพันแล้วฟึบ มันก็เลยขึ้นแบบวืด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 ไปเลย หนูก็เว้าก็กินก็เว้าแบบนี้ล่ะค่ะ โดยที่หนูบ่ได้ว่า โดยที่หนูบ่ค่อยได้เว้าซ้ำเดะว่า กดให้หนูเด้ออิหยังซี้นะ แต่ก็มีเว้าหยอกอยู่กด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 อิหยังซี้นะ หนูเป็นคนมักเว้าหยอกเว้าหัวเนาะ ก็เป็นจั่งซั้น บัดนี้เพิ่นถามว่าท้อบ่ว่าซั้นเฮ็ดคลิปอะ มีท้อบ่ โอ้เป็นตาแซ่บแท้คำนี้มีตับพร้อมเบิ่งดูพู้นน่ะ เห็นบ่ เพิ่นถามว่ามีท้อบ่ มี มีท้อ แต่หนูเป็นคนที่แบบว่า ถ้าสิว่าเว้าพื้นซังคนหรือโกรธเนาะ หนูโกรธง่าย หนูหายเร็ว <laughs> หนูท้อนิดเดียว มื้อเดียว ชั่วโมงจั่งซี้ ไปไปอ่านคอมเมนต์ลางเทื่อมันเฮ็ดให้เราแบบว่า <gasps> จั่งซี้นะ อืม ก็พอเรามาคิดอีกอันหนึ่ง เราก็คิดถึงครอบครัวเรา คำว่าท้อก็บ่มีเลยค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีคำว่าท้อนะคะ เพราะว่าอะไร คือหนูเคยเว้าตลอดว่า เฮา ถ้าเฮาจัดการระบบเจ้าของดีเนาะ มันก็สิบ่ค่อยมีปัญหา ในการแบบว่าในเฮ็ดคลิปได้ท้อเฮ็ดคลิปอะบ่มีดอก ถ้าในชีวิตประจำวันน่ะอาจมีอยู่ คือเฮาสิเลือกมาเป็นยูทูบเบอร์น่ะเนาะ ถูกบ่ ในวันนี้เราอาจจะไม่ดังก็ได้ วันข้างหน้าเราไม่รู้ไง ว่าเขาจะรู้จักเราเยอะ ขึ้นแค่ไหนจั่งซี้เนาะ มากเท่าไหร่แม่นบ่คะ เราเลือกที่จะทำอะ ณ จุดนี้ เราต้องแบบว่า ยอมรับสิ่งที่เขา ชี้ออกมาได้ว่า เจ้าเป็นจั่งซั้น เจ้าเป็นตาซัง เจ้า โอ๊ย น่ารัก เจ้าเป็นตาซัง จั่งซั้น คือแบบว่าเราต้องยอมรับ ไว้เลย คือแบบว่า เพื่อเชื่อใจไว้เลยล่วงหน้า โอ๊ย ไม่อยากเบิ่งคำนี้ ตับ แซ่บ หั้นล่ะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีท้อ แต่ดีด้วยซ้ำ ดีอิหยังวะเต้ ได้มีมิตรภาพ ได้รู้จักคนหลายขึ้นเนาะ มื้อสุดท้ายที่หนูไลฟ์สด หนูมีความสุขเด้อ ได้แบบเอ้ย รู้จักคนหลายขึ้น เธอรู้จักฉัน ฉันรู้จักเธอ มันเป็นแบบว่า คนเราบ่อีหลีอีหลอนะ บ่รู้จักกันง่ายๆดอกหนูว่า อืม อืม แซ่บ โดยที่ซับแรก และจนซับสุดท้ายณปัจจุบันน่ะ ไม่มีเพื่อนร่วมงาน ไม่มีเพื่อนที่เรารู้จัก ไม่ใช่คนในครอบครัว เด้อค่ะ หนูบอกไว้เลยว่า ไม่ใช่เพื่อนในในสำนักงานในเพื่อนหรือเพื่อนที่สนิทหรืออะไร ไม่มีนะคะ คือหนูเริ่มต้นโดยกำปั้นเลย โดยเริ่มต้นจาก จุดประกายคือขอบคุณ ขอบคุณคนคนนั้นค่ะ คนคนซับแรกของหนูน่ะ ที่ติดตามหนูเป็นปีสองปีสามปีนะพ่อใหญ่อันนั้นน่ะ บ่ บ่รู้ว่าพ่อใหญ่หรือแม่ใหญ่บ่รู้เด้อจ้ะ เพราะว่าบ่มีรูป อืม แล้วหนูก็ดูไม่เป็นนะตอนนั้นว่าคนที่ติดตามหนูคนแรกอะคือใคร แต่หนูมันขึ้นมาเลขหนึ่งคือซับเดียว นั่นล่ะคือจุดประกายของหนูเลย ขนาดฉันไม่ได้ทำอะไรคุณมาติดตามฉันว่าซั่นเด้ในความคิดนะว่าอื้อหือเจ้าคือสุดยอดแท้นะผักแพรวนี่ล่ะก็เลยเป็นแบบว่ามาโดยบอกพี่บอกน้องบอกญาติหมดซุคนว่าเออฉันเฮ็ด YouTube เด้อไม่ไม่มีใครรู้ฮะ <laughs> คือหนูเริ่มต้นจากกำปั้นหนูเลยจากศูนย์ค่อยค่อยเดินขึ้นไปบันไดทีละก้าวจะเป็นแบบนั้นนะในในตัวหนูเนี่ยส่วนส่วนการกินหนูก็กินตามปกติที่ที่หนูกินนอกจอในจอก็เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นกินป่นบ่ป่นอีปูบ่ป่นปลาจั่งซี้กินซุปหน่อไม้ซุปบักมี่แกงหน่อไม้แนวหนูมักคือแกงหน่อไม้หนูก็สิกินจั่งซี้ล่ะค่ะมันเป็นแนวกินแบบบ้านๆเนาะผักบ้านๆเห็นเห็นบ่เนี่ยแต่เรากินแล้วเรามีความสุขเดะแม่นบ่บางเทื่อเราก็คิดว่าเราถ่ายทอดออกไปจั่งซี้ในการกินเนาะแล้วคนที่เบิ่งเราน่ะในต่างประเทศหรือเขาไปเฮ็ดงานไกลไกลที่เขาบ่ได้แบบว่าบ่ค่อยได้มีโอกาสได้กินแบบอาหารพื้นบ้านจั่งซี้เนาะมันก็เป็นการถ่ายทอดอีกแบบหนึ่งของเราสิวขึ้นขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆผู้ติดตามนะคะขึ้นมาเร็ววืดวัดวืดวัดอีหลีหนูว่าโอ้ยขอบคุณซุมเจ้าหลายขอบคุณคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะแม่นอยู่ดอกค่ะแม่หนูก็เป็นห่วงอยู่ <laughs> กินหลายก็บ่ดีเด้แซ่บ กินแล้วก็นอนบัดนี้จ้า นอนหลัดหัวแรงเกือบตาย เฮ็ดงานมาเมื่อยเลย สิ่งที่หนูวางแผนอะเว้าต่อกันเลยเว้าหลายอย่าว่ากันเด้อ ถ้าวันข้างหน้าหนูอาจเป็นคนที่คนรู้จักหลายๆ เพราะว่าเลือกสิเป็นคนสาธารณะ ในการถ่ายจั่งซี้ล่ะ อันนั้นมันเป็นคือส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ในใจลึกๆ ที่หนูคิด หนูมักคิดแบบว่าวางแผนไว้เลยนะ หนูย่างออกไปทางนอกก้าวออกไปหนูก็ใช้ชีวิตแบบปกติ เข้าใจหนูบ่ บัดนี้ว่าอ้าวสาวอันนี้ตัวนี้ โอ้ดิเนี่ยนะ หนูอยากเป็นชีวิตปกติ ที่เราใส่แล้วมีความสุขบางคนก็ว่าโอ้มึงดูนี่ สาวอันนี้มึงดูสูนี่ สมมุติว่าเขาเห็นหนู มึงสวบงับงับอยู่ในนั้นโอ้สบายอิหยังสินะแม่นบ่ มันก็มี อืม หมกเครื่องงามงาม ยี่สิบนาทีละ กินหมดบักหลาย เผ็ดหลายคัก อืมเครื่องนี่แซ่บ อืมพอกันเนาะ เดี๋ยวจะกินต่ออยู่ อืม ขอบคุณหลายๆนะคะ ยำบ่หมด ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนติดตามค่ะ ขอให้ซุมเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อ ส่วนหนูก็บ่มีอิหยังที่สิให้นอกจากว่ากินผ่านจอนะคะ ที่หลายๆคนเนาะ บ่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจในสิบคนเบิ่งหนูห้าคน แล้วเขายิ้มเขามีความสุข หนูก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เฮ็ดให้ซุมเจ้ามีความสุขเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ได้รู้จักกัน <laughs> สวัสดีค่ะ